ก็ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้โยมนั่งสมาธิไปเลย ประมาณสัก สิบกว่านาที วันนี้ก็จะได้ ตอบคำถาม ของคุณโยม อยากจะให้ รู้วิธีการจัดการ กับสิ่งที่เข้ามากระทบจิต แล้วทำให้จิตของเรา จะทำยังไงไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้ขุ่นมัวไม่ให้เศร้าหมอง ก็เป็นหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการ ว่าจิตของบุคคลใดที่ ถูกโลกธรรม ความสุข ความทุกข์ ความสมหวังผิดหวัง มี ลาภยศเสื่อมลาภยศ สิ่งเหล่านี้ ทุกคน หลีกหนีไม่พ้น คือโลกธรรมก็คือธรรมประจำโลก เมื่อรู้ว่าทุกคนต้องเจอปัญหาเจออุปสรรค ที่เข้ามารบกวนจิตใจเราตลอดเวลา ทั้งสิ่งที่ เราปรารถนา และไม่ปรารถนา บางสิ่งบางอย่างเราต้องการให้เกิดกับชีวิตเรา บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องการให้เกิดกับชีวิตเรา แต่สิ่งเหล่านั้นก็ เขาจะมาเขาก็มาด้วยเหตุปัจจัยของเขา จะไปก็ไปเพราะเหตุปัจจัยของเขา ก็คือสิ่งที่รบกวนความสุข ทางจิตใจ ชีวิตคนเราเนี่ย จะดูคุณภาพชีวิตเราเรามีความสุข หรือความทุกข์ ก็ดูคุณภาพของจิตใจ ว่าจิตใจของเราเนี่ยแต่ละวันแต่ละวัน ทุกขณะจิตของลมหายใจเข้าออก ถามว่าระหว่างความสุขกับความทุกข์ อันไหนมันอยู่กับเรานาน แต่ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ มันก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป มาอาศัยใจเราอยู่ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า ทั้งสิ่งดีและไม่ดี ทั้งสิ่งที่เราปรารถนาและไม่ปรารถนาเนี่ย มันจะมาอาศัย เรือนใจของเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ สิ่งไหนดีก็ให้เขาอยู่นาน ก็คือความสุข อยู่แล้วมันสบายอยู่แล้วมันเอิบอิ่ม มีปีติ กับสิ่งที่มาอยู่อาศัย แล้วสิ่งใดเนี่ย เข้ามาอยู่อาศัยเรือนใจเราแล้ว ทำให้เกิดปัญหา ทำให้ทุกข์วิตกกังวลเดือดร้อน สิ่งเหล่านี้หน้าที่ของเราก็คือ รู้เท่าทัน แล้วก็จัดออกไป มันไม่ต่างอะไรกับ ขยะ ที่มันปลิว เข้ามาในบ้านของเรา เมื่อเราห้ามไม่ได้ แต่เมื่อเรารู้แล้วหน้าที่ของเราก็คือจัดการ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราจิต ที่ถูกโลกธรรม ทั้งความสุขและความทุกข์ คือคนเราเกิดมาแล้วเนี่ย จะปฏิเสธสิ่งไม่ดีเนี่ย ไม่ได้ จะรับเอาแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น จะฟังแต่เสียงเพราะๆคำพูดที่หวานๆ คำพูดที่ชมเท่านั้นห้ามตำหนิ แต่แต่สิ่งที่สมหวังเท่านั้น ปฏิเสธสิ่งที่ผิดหวัง มีลาภมียศ เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ ทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ อะไรจะมีจะเกิดขึ้นกับจิตใจของเราเนี่ย ก็อยู่ที่เราสร้างเหตุ ชีวิตเราเนี่ย เราเป็นคนเลือกเราเป็นคนกำหนด แต่จะเป็นอย่างที่เราคิดมากน้อยแค่ไหน ไม่มีใครให้คำตอบใครได้ ตัวเราเท่านั้นเป็นคนให้คำตอบ ว่าชีวิตเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ ต้องถามตอบตัวเองให้ได้ก่อน ว่าแต่ละวันแต่ละวันของเราเนี่ย ตั้งแต่ดวงอาทิตย์อุทัยขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ ดับ ระหว่างความสุขกับความทุกข์อะไรมันมากกว่ากัน ระหว่างความสงบ กับความวุ่นวาย กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน ให้เราให้คำตอบตัวเอง แล้วหน้าที่ของเราก็คือมาบริหารจัดการ สิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พุทธเจ้าบอกว่าจิตคนเราเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับลิง ที่อยู่นิ่งไม่ได้ ลิงอ่ะแต่มาขึ้นต้นไม้แล้ว เปลี่ยนจากกิ่งหนึ่งก็ไปอีกกิ่งหนึ่ง ห้อยโหนไปเรื่อยๆเขาจะหยุดนิ่งได้ก็ต่อเมื่อ เขาหลับ นี่คือธรรมชาติของจิตก็เหมือนกัน หน้าที่ของเราก็คือฝึก พัฒนาเขา ให้เขาอยู่ในอำนาจที่เราควบคุมเขาได้ บอกจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ จิตเราเนี่ย เปรียบเทียบเหมือนกับ น้ำมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ ธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือพยายาม ผลักดันให้เขาเนี่ย ให้อยู่ขึ้นสู่ที่สูง ก็ต้องฝึกพัฒนา ขัดเกลาตัวเอง เพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ สิ่งที่บอกได้ดีที่สุดก็คือ จิตใจ เรามีความสุขหรือมีความทุกข์ ดูข้างนอกเนี่ยก็พอดูได้ คนเราถ้ามีความสุขเนี่ย แววตา ผิวพรรณใบหน้า จะเอิบอิ่มด้วยปิติด้วยความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสมันก็บ่งบอกถึงคุณภาพข้างในว่าเขามีความสุข ไม่ต้องบอกก็ดูออกดูแววตาดูสีหน้าแววตาเนี่ยสดชื่นผ่องใส มีน้ำมีนวล พอเดาได้ คนเราข้างในมีความทุกข์ ก็ปกปิดไม่ได้ แววตา สีหน้าผิวพรรณ จะขุ่นมัวจะเศร้าหมอง ก็เพราะความวิตกกังวลที่มันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นในชีวิตคนเราเนี่ย ให้ร่างกาย มีความทุกข์ขนาดไหน แต่ข้างในของเขามีความสุขแล้ว จิตเขาจะสดชื่นผ่องใส สงบราบเรียบ ไม่วิตกกังวลถึงอดีต ไม่เพ้อฝันถึงอนาคต อยู่กับปัจจุบันเนี่ย ทำให้ผิวพรรณผ่องใส ใจมันมีความสุข แต่ถ้าวิตกกังวลถึงอดีตที่ผ่านมา วิตกกังวลถึงอนาคต ว่าชีวิตเรา จะเป็นอย่างไร จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ในสิ่งที่ตัวเอง ปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คิดปรารถนาแล้วถ้าเป็นอย่างที่เราคิด เป็นอย่างที่เราปรารถนาแล้ว สมหวังแล้วมันมีความสุข แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราปรารถนาที่เราต้องการแล้ว เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราจะอยู่อย่างไรจะจัดการกับชีวิตอย่างไร พุทธเจ้าบอกว่าชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ อยู่กับเราชั่วคราว มีความสุข ความทุกข์มันก็รอ คิว ต่อไปที่จะเข้ามาในชีวิตเรา หรือมีความทุกข์ สุขมันก็รอจองคิวที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเราชั่วคราว ไม่ว่าชีวิตเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ใจของเรานี่แหละ จะต้อนรับเขาอย่างไร ในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาในสิ่งที่เราไม่ต้องการ ความสุขเนี่ยทุกคนอยู่ได้ ความสุขความสำเร็จความสมหวัง คิดปรารถนาสิ่งใดแล้วเป็นอย่างที่คิด ได้อย่างที่คิด ทุกคนปรารถนาทุกคนต้องการ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราปรารถนาอย่างที่เราต้องการแล้ว ถามว่าเราจะยอมรับกับสภาพความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน ตัววัดคุณภาพชีวิตก็คือความสุขคือความทุกข์ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ บริหารจัดการให้ดี สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีสติ แม้กระทั่งความสุข อย่าไปยึดติด ว่าชีวิตเราจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ห้ามความทุกข์ ห้ามความวิตกกังวลเข้ามา อยู่ในชีวิตเรา ทุกคนไม่สามารถที่จะควบคุม ปัจจัยภายนอกได้ ปัจจัยภายนอกเนี่ยทุกคนควบคุมไม่ได้ แต่ปัจจัยภายในก็คือใจเราเนี่ย ทุกคนสามารถควบคุมดูแลได้ เพราะฉะนั้นสิ่งอยู่นอก กายนอกใจเราเนี่ยเราคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราคุมได้ก็คือใจของเราเนี่ยจะทำยังไงใจให้เข้มแข็งให้แข็งแรง อย่าหวั่นไหว อย่าวิตกกังวล อย่าคิดล่วงหน้า เขาบอกคนเราจะคิดล่วงหน้าเนี่ยคนฉลาดเนี่ยเขาคิดในแง่ดีเท่านั้น คือถ้าคิดในแง่ดีถึงจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ ไปล่วงหน้า แต่ถ้าเราคิดไปล่วงหน้าแล้ว ไม่เป็นอย่างที่เราคิด เขาเรียกว่าทุกข์กินเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าจะคิด ไม่ผิด แต่คิดในสิ่งที่ดีเท่านั้น วางกายวางใจของเราเนี่ยให้อยู่ในแนวทางของกุศลให้มากที่สุด ให้ห่างจากอกุศลให้มากที่สุด อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐาน ชีวิตของเราเนี่ย เราไม่รู้ใจของบุคคลอื่น ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าขอให้เรารู้ใจตัวเอง ว่าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ ขณะนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถดูแลจัดการได้ จะทำยังไงให้ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับกายกับใจของเราเนี่ย ให้เขาออกไปจากกายจากใจของเรา เปรียบเสมือนกับเรา ทำงานมาทั้งวัน เหงื่อโซมกาย จะทำยังไงให้ร่างกายมันสดชื่น ผ่องใส หน้าที่ของเราก็คืออาบน้ำชำระร่างกายให้มันสดชื่นมันผ่องใส ใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อสิ่งไม่ดีมัน เข้ามาสู่ใจของเราหน้าที่ของเราก็คือชำระขัดขจัดออกไป มันไม่มีใครมาดูแลใจเราเท่ากับทุกคนต้องดูแลใจตัวเอง กายใจของเราเนี่ยคนที่รับผิดชอบดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้นไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่คนที่รู้ใจ คนเหล่านี้ เป็นแค่ที่ปรึกษาชั่วคราว พ่อแม่ลูกทุกข์มามีปัญหามาเนี่ย ให้คำปรึกษาแนะนำหาวิธีจัดการกับปัญหาเนี่ย ได้แค่บอก แต่หน้าที่ทำเป็นหน้าที่ของลูก ไม่ต่างอะไรกับคนป่วย ไปหาหมอ ก็เล่าอาการสมุฏฐานของโรคให้หมอฟัง หมอมีหน้าที่ ตรวจเช็คถามต้นตอของ ความทุกข์ ในร่างกาย ก็จ่ายยาไปตามอาการ หน้าที่ของคนป่วยก็คือต้องรับประทานยาตามหมอสั่ง อารมณ์ก็หาย ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เมื่อใจมันมีความทุกข์แล้วหน้าที่ของเราก็คือ ต้องรู้ต้นตอสาเหตุว่าทุกข์เพราะอะไรปัญหามันเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อรู้ต้นตอแล้วมันจะแก้ไขได้ถูกจุดมันรับประทานยาให้ถูกกับโรค ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกทั้งหมด แต่หน้าที่ของเราก็คือ ต้องดูแล จิตใจตัวเอง อย่าหวังว่าจะให้คนนั้นคนนี้มาดูแลมาคอยเอาใจ มีใครมาดูแล เอาใจดีเท่ากับเราดูแลตัวเองปลอดภัยที่สุด พ่อแม่ไม่สามารถจะดูแล ลูกได้ตลอดเวลา ทุกคนต้องรับผิดชอบใจตัวเอง บริหารจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคน ถูกสิ่งที่ไม่ดีงามอารมณ์ที่ไม่ดีงามเข้ามากระทบจิตใจแล้วสามารถ ดึงตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ นั่นแหละคือ จุดเริ่มต้นของความสุขที่มัน จะปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่ถ้าเราไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่เข้ามาอาศัยใจเราแล้ว ใจเรามันถูกสิ่งไม่ดีมันกินพื้นที่ ไอ้ความสุขมันก็ลดน้อยถอยลง แต่ถ้าความสุขมันยังครอบครองใจเราอยู่ไอ้ความทุกข์มันไม่มีพื้นที่จะอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือให้แต่ความสุขครองพื้นที่ใจของเรา ความทุกข์ไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบความดีธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเถิดขอเจริญพร